สวัสดีจ้า
Hi Hi girl
อันนี้ก็อยู่กับ <laughs> ชุดเดิม ก็อยู่ในช่วงของดูเป็นเพื่อนนะคะ
ไหนๆ
ในช่อง
ฉันมีเพื่อนก็
ฉันมีเพื่อน
EP 3 นี้ก็เป็น comeback แบบ ก็เป็นอีกหนึ่ง comeback ที่รอคอย ก็แบบ comeback ของ CHUNG HA เป็น pre-release ตัวที่ 2 ต่อจาก Stay Tonight
Stay Tonight ก็คือทำไว้ปังนะ
ถามว่าปังไหมสำหรับฉันอะปังแต่ First Im อะท่อนฮุกน่าผิดหวัง แค่นั้นแหละ แต่ถ้าในระยะยาวมันแบบว่ามันได้มันดุย
แต่สำหรับฉันอะแบบเสพงานชงฮาคือแบบคือมันไม่ค่อยผิดหวังอยู่แล้วสำหรับนี่นะเพราะว่าด้วยความที่มาจากรายการเอยมี
ใช่
story เอยมันเลยรู้สึกว่าแบบอยู่กับคนเนี้ยคนคนเนี้ยมานานแล้วไง
อืม
ก็เลยรู้ว่าเขาแบบพยายามขนาดไหน มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่แบบเราได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ก็สำหรับ pre-release ที่ 2 ก็ซิงเกิลอะชื่อว่า Play
พี่จะใคร
feat กับ CHANGMO ไง ก็คือ CHANGMO อะเคย feat CHANGMO เคยดึง CHUNG HA ไป feat มาแล้วกับเพลง Remedy ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มแล้วก็ตัดซิงเกิลทำ MV ด้วย
อืม
เหมือนจะเป็นคำเชิญของ CHANGMO เองมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เหมือน CHANGMO ก็เป็นแฟนคลับ CHUNG HA ด้วยอีกทีหนึ่ง พอมาครั้งนี้ก็ CHUNG HA ก็ดึง CHANGMO มา feat อีกที เหมือนเป็นการ feat ไป feat กลับแบบเราแลกเปลี่ยนกัน แต่ CHANGMO ก็ไม่ได้ feat อย่างเดียว ก็มาช่วยทำเพลงเขียนเนื้อแรปของตัวเอง แต่งทำนองด้วยแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันกับโปรดิวเซอร์คนเดิมที่ทำ Stay Tonight
อืม
ส่วน production MV เมื่อกี้ฉันไปส่องในเมลอนก็ทีมเดิม Legend Film ก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากอะแต่ teaser MV แบบสะดุ้งอยู่เด้อสะดุ้งกว่าอันที่แล้วอีก
ตื่นเต้นนะปกสวยมากปกคลิปสวยมาก
จริงปกคลิปอันไหนปกคลิปช่องไอ้นี่ช่องอะไรวะ
อืม
ช่องผู้จัดจำหน่ายเนาะ
อืม
ก็ไม่เสียเวลาเลยดีกว่า
มาไปดูกันตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไป ปัง ยังไงก็ต้องปัง
แม่มา
ไป
ณัฐพลหนึ่ง เมคอัพ อ่ะหนึ่งสวยมากอืมไปไปสับปัง
เชีย
อืม
ฮุกวาวมากเออฮุกวาวอยู่
อืม ยกตัวหนึ่ง ไปไป โอ้ยดีมาก อืม ไม่ใช่ทะเลาะแต่ต้องคุมให้อยู่ค่ะ ว้าว โอ้เซนน้ำสวยมาก โอ้มีความลาตินสูงเกี่ยวกับ MV เนี่ยแต่ว่าเพลง อ๋อฉันได้ยินแล้ว อืม มาขาดกระทิง โอ้เรื่องเต้นต้องให้เขาเลยจริงๆ มา Summer ต้องอย่างนี้ค่ะ Colorful ต้องอย่างนี้ค่ะ
โอ๊ยแบตหมด
ล่อน
ว้าวนะฉันว่าไม่แย่เลยตอนแรกฉันไม่ได้ยินดนตรีที่มีความเป็นละตินแบบที่มีความเป็นสเปนอะ
อ่ะล่อน
เพราะว่าแบบ MV มันมีความเป็นแบบมีความเป็นอะไรวะ มาทาดอร์ใช่ไหม
แบบสไตล์ยุโรปแบบยุโรปลาตินเนาะ
มีความเป็นแบบ เออ เออแต่ว่าฉันว่าก็งงว่าทำไมมัน MV มันลาตินลาตินวะแต่ว่าแบบไม่ได้ยินเสียงดนตรีแต่ว่าไปมาได้ยินแล้วมันจะเป็นเหมือนเสียงแบบเครื่องเป่าไหมเครื่องอะไรสักเครื่องหนึ่งอะ
อืม
อืม
ก็เพลงมันออกสไตล์แบบ tropical อะแบบ tropical summer อะ
อืม ดีนะเซ
ไม่รู้ว่าฉันว้าวฉันแบบฉันว้าว hook แล้วแบบ เออเนี่ยแหละที่เป็น hook แบบ hook ชองฮาจริงๆที่แบบ
ชองฮาค่ะ
ไม่ใช่ hook Stay Tonight อะ Stay Tonight มัน hook มันแบบพอมันเข้าแบบ beat drop beat drop ในช่วง pre-chorus อะแล้วมันมาแบบมันหวบลงไปเลย อันนี้แบบเออพอมัน beat up ขึ้นมาซุปปุ๊บแล้วมันก็ beat up ไปอีกหนึ่งมาเลยแบบ
เพเพเพ
นี่แหละชองฮาแบบชองฮาเลยอะ
ได้นะถ้าฟังอีกรอบมันจะติดหูแหละท่อนฮุกอะเพราะว่ามันแบบมันเล่นคำ
First im โอเคนะแต่ถามว่าเสียดายตรงไหน
ใดๆ
เสียดายตรงที่ชางโมน่าจะร่วมซีนด้วยแบบ
ใช่ไหมฉันคาดหวังจะเห็นหน้าเขาอะ
เสียดาย ฉันก็คาดหวังเพราะฉันก็เป็นแฟนเขาแบบเป็นแฟนเขาแบบระดับหนึ่งอะแบบ
อืม เสียดายเสียดายที่แบบ
ก็เสียดายอะ
เพราะว่าฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาฉันไม่รู้จักเขาแต่ว่าฉันแบบคาดหวังที่จะเห็นหน้าเขาในนี้
หล่อนก็ไปตามใน IG เนาะชางโม IG search เอาชางโมเนี่ยชื่อในชื่อ MV ก็เห็นชัด
ดีเลยดีเลยเซต DMV ดี
โอเคนะ เมื่อกี้เราก็มีแบบ First Im แล้ว ต่อไปเราก็แบบ อ่ะ คลิปนี้เราก็ขอจะ recap หน่อย SF9 เราก็ไม่ได้ recap อันนี้ก็เออ recap หน่อยก็ได้ เพราะว่าหลายจุดมันก็สวย
อืม สวยมีสวยจริงมีสวยจริง
เออ อ่ะ ไป
เนี่ยเซตตรงนี้ดีเนาะ แต่ว่าตรงนี้เห็นเลยตอนนี้ก็จะเห็นครบ
ดี เออ
มีความเป็นโกงอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นโกงแล้วก็มีแต่ว่ามีไฟ
เออ
มี
เออ รอบนี้ดีหน่อยที่แบบชองฮาดูเด่นอะแบบ เออ ชุดไม่ได้แบบเหมือนรอบที่แล้วอะรอบที่แล้วคือกลืนไปนิด ต่อไป
นี่
นี่ pop-up ที่แท้จริง
อันนี้แต่ว่านะคะไม่นางเด่นขึ้นมาเลยนะอันเนี้ย
ก็ใช่ไง ถ้าเกิดเชื่อว่าหลายๆคนมันก็คงงงไง
อืม
หล่อนเข้าใจปะแบบ
มันแต่มันมีความเป็นมินิมอลมากแล้วก็
เออ
ทำให้แบบดูมีอะไรอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบ
เออ
ถ่าย outdoor ที่มีแค่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเป็นเซตขึ้นมา
เออ อืม
อืม
หมุนตัวหนึ่งไป
นี่เซตในต่ำ
นี่ เซ็ตสวยเหอะ
เข้ม
อันเนี้ยสวยจริง
อันนี้สวยจริงอันเนี้ย
สวยแบบเถียงไม่ออกอะแบบ
makeup อะไรเอ่ยแบบมันไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วชุดแล้วเซตทุกอย่างมันได้หมด
เออ นี่แหละ สวยเหอะ
นี่คือแบบนี่คือเทศกาลจริงๆนะอันเนี้ยคือแบบมีความดอกไม้ดอกใจมันแบบมันดูไม่ใช่แค่พรมอ่ะมันดูแบบมีอะไรแบบ
เออ มีมากอะมีมากกว่าที่คิดอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮุกดีจริงแบบเชียแต่ไม่ได้ดีแบบดีมากนะแต่ดีแบบมาตรฐานอะแบบนี่แหละฮุกชองฮา
แล้วแบบน้องมันจะเป็น feel แบบหน้านิ่งอ่ะ
อืม
เราจะยิ้มตลอด มา ไม่ใช่ถ้าตัวเองร้องแต่ต้องให้อยู่ค่ะ
เอออย่างนั้นก็ต้องอยู่หมัดหน่อยอ่ะ
อืม
ให้เหอะให้เหอะหวานในน้ำอ่ะ
อันนี้สวยจริงเซตนี้สวยจริง
ให้ ให้ตั้งแต่ใน teaser อ่ะ
สีองค์ประกอบสีมันได้หมดเลยอ่ะคือแบบน้ำเป็นสีขุ่นๆแล้วดอกไม้เออที่มีแต่ชมพูฟ้ามันแบบ
เออ เออ อืมและชุดนาง
แล้วชุดเข้ม
เออมัน pop up อ่ะ แต่แบบ
อ๋อปากสวยมาก
เอาจริงถ้าไม่มีใน teaser นะอีแบบเซตน้ำถ้าแบบไม่ตัดใน teaser นะแล้วมาอยู่ในแบบมาเห็นโบ้มทีเดียวใน MV อ่ะ แม่งสุดจริงแบบ
แต่ว่าฉันไม่ได้ดู teaser ไงฉันก็เลยว้าว
ฉันดูอย่างเงี้ยว่าฉันดูวน
ฉัน
ฉันดูวนไง เนาะมีแบบมีเล่นคำแบบ Stay Tonight จาก pre-release ที่แล้วด้วยนะ
อ๋อ มันมีเฟรมขึ้นมา
เออ ก็เป็นการตัดที่แบบ ก็ดูแบบเออ
มาค่ะ มาทาดอเซ็ตมาทาดอ
ควายไม่ขี่เลยนะคะ
ล่ากระทิงค่ะ
เออเอาเออกระทิงขอโทษจ้า ขอโทษอะ ก็คือแบบว่าแลมโบ
เปลี่ยนมาทำเป็นรถสปอร์ตค่ะ
เออรถสปอร์ตแลมโบเอยอะไรเอยมา อันนี้เป็นการเต้นแบบแทงโก้เป็นการเต้นแบบแทงโก้ปะวะไม่แน่ใจ
เนี่ย ความสามารถเขาแน่นจริง
ได้อ่ะ
คู่เต้นก็คือไม่ติเลย
ใจเย็นเนาะ ใช้คำว่าใจเย็นเนาะ
นี่ตรงนี้ก็ไม่อันนี้ก็ใช่เล่นนะเนี่ย
ใจเย็นหน่อยจ้ารอน
ไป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  อืมอืม ตาบอดไข่ไม่ใช่ใส่แล้วตาบอด เฮ้ย inner คู่เต้นเขาดีนะ
เออ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น่ะมันมีความเป็นแบบเทศกาลอะสาดสีเอยใดๆมันแบบมันมีหลายเทศกาลมากเลยนะ ใน MV เนี้ย สาดสีดอกไม้ไหนจะแบบ ว้าว
ตาย เหมือน MV ได้ reference มาจากวัดเขาเรียกว่า carnival มาจากแบบว่าฝั่งตะวันตกฝั่งแบบไม่ใช่ฝั่งตะวันตกหรืออะไรวะยุโรปแบบโซนสเปนอะไรพวกเนี้ยโซนสเปนโซน
อืมสเปนเห็นได้ชัดมาก
สเปนโปรตุเกสเออเพราะว่ามันจะมีประเทศหนึ่งอะที่ว่ามีวัฒนธรรมแบบว่าเทศกาลการสาดสีอะ
อืม
หล่อนก็น่าจะคุ้นนี่
ทั้งสัตว์สี เอ่ยทั้งมันจะมีเกี่ยวกับดอกไม้อะไรนี้ด้วยนะ
เออ อืม
ดอกไม้ที่เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ แล้วไหนจะแบบ การ ล่ากระทิงเอยใดๆก็สเปนทั้งนั้นเลย
เออ แต่ยอมรับว่า MV อ่ะเป็นการเลือกใช้สีที่ดีแบบว่า
อืม
summer แบบถ้าในเมื่อมึง summer อ่ะมึงก็แบบมึงต้องเล่นสีให้มัน summer แบบว่าสดใสไปเลยซึ่งอันนี้แม่งแบบว่าเฮ้ยตรงคอนเซ็ปต์ว่ะ แล้วเป็นการหยิบ reference แบบพวกเทศกาลมาใช้อย่างเงี้ย เออ MV ดียอมรับว่า MV อ่ะ
เขาทำถึงนะแล้วเขาทำถึงด้วยศาสตร์สีก็คือศาสตร์จริง
ใช่
ศาสตร์ไม่ได้แบบมาศาสตร์แกล้งๆอ่ะศาสตร์สีแบบ
ไม่ได้แบบว่า แป๊ะเหมือนสัตว์มันตดอ่ะอันนี้ก็คือแบบปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ฮู้ อืม อืม
เนี่ยจะแบบ MV ต้องยอมรับว่า production เดียวกับ MV ที่แล้วนะ แต่ก็คือการลงทุนเอยอะไรเอยมันดูสูงกว่ามันดูแบบ
เออนี่ดูลงทุนเยอะกว่า
ถ้าอันเนี้ยปล่อยเป็น pre-release แรกอะ ความรู้สึกเลยนะ เชียร์แม่งเป็นแบบว่ามาตรฐานสูงมาตรฐานสูงสำหรับเพลงต่อไปเลยนะ
อืม
แต่พอแบบเป็น Stay Tonight อันแรก
ไม่แต่เขาอาจจะเรียงลำดับมาแล้วไง
มันคงเรียง pre มาแล้ว
ก็คือรอต่อไปค่ะ
แต่คิดว่าการปล่อย pre-release 2อันอะ ก็คงเป็นแบบว่า 80% อะในส่วนตัวก็คงแบบแน่ชัดแล้วว่า มึงมาอัลบั้มเต็มแบบ LP แน่นอนอะ เปิดมองช่องนี้เฉยเลยเนาะเออว่ะ <laughs> เขาอยากดูมองช่องนี้ขนาดนั้นเลยอะงง <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปช่องฮา reaction แล้วก็ recap ไปด้วยก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละก็
รอรอค่ะ
ยังไงก็ต้องรอใช่
รอต่อไป
รอต่อไปอาจจะมีแบบว่า ถ้าให้เดา
ว้าวซ่ากว่านี้ชัวร์
อาจจะว้าวซ่ากว่านี้ อาจจะมีแบบ เผลอๆนะอาจจะแบบปล่อย pre-release 3หรือไม่ก็ ปล่อยเป็นอัลบั้มเต็มไปเลย ซึ่งการเว้นช่วงห่าง ครั้งแรกก็คือเมษา อันนี้ก็คือกรกฎาก็คือแบบต้นกรกฎาก็ประมาณ2เดือนอะเว้นห่าง อะประมาณกรกฎาประมาณกันยาตุลาอาจจะได้เห็นแบบเต็มๆก็ได้ หรือไม่
อืม
นางอาจจะแบบถ้ากระแสดีนางอาจจะกลับมาแบบอาจจะขยับขยายมาสิงหา แต่ฉันคาดหวังว่าแบบยังไงนางยังไงก็แบบมาอัลบั้มเต็มแน่นอนไม่ปล่อยแบบ pre-release 3หรอก เพราะว่าถ้างั้นอะสำหรับการโปรโมทในเกามันจะก่อย
อืม
เอ้ยแต่อันนี้ขึ้น stage ด้วยนะจ๊ะ Stay Tonight ไม่ขึ้น Stay Tonight ไม่ได้ขึ้นนะ เพราะแบบ ถ้าเต้นมันตัดฟุตอะ
เออเออเออ
อันนี้ก็คือขึ้น stage อย่าลืมดูกันนะจ๊ะ มีแบบ interview ในอินกิแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาดูเป็นเพื่อนพวกเราด้วย มาเป็นเพื่อนพวกเรากันได้ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ
ฝากด้วยนะ
บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบายจ้า
คลิปหน้า